สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกันค่ะเป็นเกมแกะน้ำตาลจากเรื่อง Squid Game อ่ะ
ใช่ค่ะ Squid Game ค่ะ ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้ดูนะ
เออหนูก็ไม่ได้ดูค่ะ ทุกคนน่าจะเคยดูแล้วนะคะ
ป๊าดู ใช่ ทุกคนน่าจะเคยดูหรือไม่ไม่เคยดูอาจจะเห็นคลิปอะไรสั้นๆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะป๊าดูแล้วเล่าให้ฟังก็คือเขาบอกว่ามันจะทำเป็นเหมือนคุกกี้น้ำตาลอ่ะ เสร็จแล้วมันก็เหมือนกับมาเป็นแผ่นแล้วก็ปั๊มให้มันเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้แกะ
มันจะเป็นพิมพ์ แล้ว
ถ้าเกิดว่าแกะแล้วแตกคนนั้นจะต้อง
โดนยิง
โหดมากเลยแต่เราไม่ได้เล่นกันขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวแม่จะลองทำใช่ไหมถ้าทำสำเร็จนะ เราก็จะแข่งกันแกะ
แข่งกันถูก
ถ้าใครแพ้คือแตกก่อน คนนั้นก็จะโดนอีกฝ่ายหนึ่งอะ
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้ โอเคไหมคะ
อืมเอ้ยสนุกกันแล้ว
ก่อนอื่นเนี่ย
ทำให้สำเร็จก่อนเถอะ
สิ
ทำให้ <laughs> กำลังจะพูดว่าทำให้มันสำเร็จก่อนเถอะ แม่ก็เลยไปค้นดูว่ามันคืออะไรตอนแรกป๊ามาเล่าแม่ก็คืออะไร ปรากฏว่าพอเห็นรูปตอนตอนหลังๆเริ่มมีคนแชร์ มันเรียกว่า dalgona cookie ค่ะ ตอนที่เราไปเกาหลีอะป๊าจำได้ไหม
dalgona คุกกี้
จำไม่ได้เลย
อ่ะจำได้ไหมว่าเราไปเกาหลี
จำได้
จำได้
เออแล้วมันมีข้างทางอ่ะที่มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นคุณลุงนั่งอยู่แล้วเป็นรถเข็นอันเล็กๆหรือเป็นแบบโต๊ะเล็กๆอ่ะแล้วคุณลุงก็นั่งทำกวนๆอันเนี้ยในกระทะเล็กๆตึ๊บแล้วคุณลุงก็เอาแผ่นแผ่นเหมือนกับว่าเป็นเหล็กอ่ะจิ้มปื๊บลงไปที่น้ำตาลแล้วก็เอาไอ้ตัวปั๊มอ่ะเป็นรูปดาวรูปอะไรเงี้ยปั๊มลงไปอ่ะแล้วแม่ก็งงว่าคุณลุงทำอะไรขายอ่ะแต่ไม่ได้ลองซื้อกินนะเพราะไม่กล้ากินคงไม่รู้มันคืออะไรไง
มันจะดูแบบ local มากๆนะ
เป็นของ local มากๆก็จะเป็นคุณลุงคุณป้าแก่ๆนั่งทำอยู่ข้างทางอ่ะคราวหน้าไปเกาหลีจะไปลองซื้อกินนะคะแต่วันนี้
อ่า เออใช่ต้องไปลอง
เขาบอกว่าให้เออมันทำง่ายมาก เขาจะลองดูก่อนว่าจะสำเร็จไหมคือแค่น้ำตาลส่วนผสมนะน้ำตาลกับเบกกิ้งโซดาซึ่งน้ำตาลก็มีอยู่แล้วเบกกิ้งโซดาไปขโมยอีไก่มาอีไก่เขาไม่อยู่วันนี้ไปหยิบมาเลยนะคะหวังว่ามันจะคือเบกกิ้งโซดานะเพราะมันไม่มีสลักบอกอ่ะใช่ไหมอะป๊า
ใช่ค่ะ ค่ะ เออแค่มาลองชิมดูสิคะ
คือ แม่ก็ มันชิมแล้วมันจะรู้เหรออีกถามอีไก่ว่าเบกกิ้งโซดาอยู่ไหนโทรไปก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วแม่ก็หยิบมาแต่มันไม่มีสลากแม่ก็หวังได้แต่หวังว่าจะหยิบมาถูกนะคะไม่ใช่
เออวางให้ถูกแล้วกันค่ะ
อ่ะแล้วก็แค่เอามาผสมกันใส่กระทะแล้วมาหยอดแค่นั้นเองอ่ะลองดูเลยค่ะ
มันจะประสบความสำเร็จไหมคะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าบอกมันหน้าตาคล้ายๆคาราเมลแล้วก็ค่อยใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปอะค่ะ
นั่นน่ะสิระดับแม่เนี่ยหนูว่าสำเร็จไหมล่ะ มาเตรียมกระทะ
ยากละ
เขาบอกให้เอาไฟอ่อนๆเลยนะต้องไฟอ่อนที่ดูมา
แต่บ้านเรามันอ่อนช้ามากเอ้ยมันเร็วช้ามาก
ไม่มันแต่มันต้องอ่อนแหละลูกแม่ว่าเอาห้าพอ ห้าก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันจะไหม้เขาบอก
โอเคห้าค่ะ อืมเดี๋ยวมันไหม้อะ
อุ้ยกระเด็นแป๊บนึง
ว้ายกระเด็น
อ่ะเอาเท่าไหนดีอ่ะพิมพ์เอาเท่าไหนดี
เด้อ นี่เพื่อนไม่รู้ค่ะประมาณอ่ะเอาไป
สองช้อนทัพพีสองทัพพี
สองช้อนนี่คือทัพพีเหรอ
อืม
สองทัพพีไม่ใช่สองช้อนโต๊ะไม่ได้นะ
หนึ่ง
เพื่อนเด็กจิ๋วก็ทำแล้วส่งรูปมาให้ดูว่าแตกไปแล้วหนึ่ง
จริงเหรออ้าวงั้นก็โดนยิงไปแล้วสิ
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> เสร็จแล้วเขาก็บอกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปเรื่อยจนต้องอดทน
คน
เพราะว่ามันจะช้า เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนมากใช่ไหม จนกว่ามันจะเป็นสีเหมือนน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงฟูลงไป แล้วก็มันก็จะฟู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 ไม่ใช่ผงฟูพูดผิด เบกกิ้งโซดา มันก็จะแบบ
<laughs>
พอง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 ใช่ไหม
ไม่รู้นะคะ
แล้วก็ตัดตักออกมาวาง
อ้าวมันจะพองเหรอคะเด็กจิ๋วไม่รู้ว่ามันจะพองนะคะ
มันเหมือนกับว่าถ้ามันเป็นน้ำตาลมันก็เป็นน้ำตาลไง แต่พอใส่ไอ้ผงนี้ขึ้นไปอ่ะ มันจะมีความแบบ ความ
ฟูฟูนิดนึง
ฟูฟูอ่ะ ความฟูฟูใช่
มาเดี๋ยวจิ๋วช่วยไหมคะ
มันดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
แต่บ้านเราไฟมันอ่อนนะมันไม่เหมือนเตาแก๊ส
ไม่เป็นไรแต่แม่กลัวมันไหม้อ่ะทำไม
แรงก่อนได้เดี๋ยวค่อยเบา
จริงเหรออ่ะเหยียบเหยียบเหยียบ
อืมหนูว่าอย่างนั้นนะ
อุ้ยแรงไป
แปดแล้วนะแปด
เอาเจ็ดพอ แรงสุดมันเก้าอ่ะ คือว่าตอนนี้เราเทน้ำตาลทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันมีดำๆออกมาเต็มเลยน้องพิมพ์กำลังคนๆอุ้ยมีน้ำดำๆเต็มเลย แม่ก็เลยไม่รู้ว่ามันออกมาจากทัพพีหรือกระทะกันแน่กันแน่อะเพราะว่ามันไม่มีน้ำแล้วมันมันร้อนไงคราวที่แล้วก็เหมือนกันที่เราทำอะไรอ่ะ แล้วมันก็มีดำๆออกมาจาก น่าจะเป็นทัพพีแล้วทัพพีก็มีความแหว่งไปด้วย
แล้วพีหายไปครึ่งหนึ่ง
เออแบบแหว่งหายไปเลยตรงเนี้ย ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า
โว้
เปลี่ยนใหม่ท
มาเราเปีลี่ยนเป็นใช้ตะหลิวไม้
นี้ เราก็เปลี่ยน ตะหลิวไม้นะ
กับ
อืม
กับกระทะหมี่น้อย
กระทะ หมี่น้อยงั้นเราก็ต้องลดปริมาณลงสิคะ
ใช่ทำได้ทีละนิดพอ อ่ะทำอ่ะไปไหนแล้วน้ำตาล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆหยอดทางหูหมีค่ะ
อืม อ่ะ
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเท่าไหร่เราจะ
ไม่เป็นไรกะเอา เขาบอกว่ามันไม่มี
ไม่มีสูตรที่แน่นอน
ไม่มีสูตรที่ตายตัวใช้กะเอา
ใช่
อืม เพราะแต่ละที่ก็จะทำไม่เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าใช้กะเอา อย่างคุณลุงข้างทางที่เขาทำเขาก็คงจะแบบ เออแบบ เออใช้ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยกะกะเอา
กะกะ ใช่
หุยตอนนี้มันเป็นสีนี้แล้วป้าตรงริมริมมันเริ่มไหม้ด้วย
นี่มันเป็นสีน้ำตาล
ใส่เบกกิ้งไหม
ใส่เบกกิ้งโซดาเลยค่ะช้อนหนึ่งเลยนะคะ
เอาพิมพ์เอามาเร็วทีละหน่อยทีละหน่อยเออน้ำช้อนหนึ่งเลยเหรอเท่านี้ก่อนเออเท่านี้พอพอพอ อุ้ยโหนี่ไงเป็นแบบแบบนั้นเลย
อุ้ยอ๋อมัน อ๋อมันฟูขึ้นมาจริงๆด้วยค่ะแคมูล
ใช่ที่แม่บอกไง
เฮ้ย
อุ้ยกลิ่นไหม้แล้วอะเบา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 
เฮ้ยทำไมเนื้อมันเป็นแบบนี้เลยอะเฮ้ยมันฟูมากฟูมาก
ไหม้แล้ว มันฟูมากทำไงดีป้า
เฮ้ยแคมูลมันร้อนแล้วร้อนแล้ว
ร้อน
เย
เอาอะไรมาลอง
้
ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
แล้ว
แคมูลเอาให้มันเป็น
เอาทัพพีทัพพีทัพพีนี่
มัน ถ้าพี่อยู่ไหนอะ
นี่ไง
เอาตายแล้วทำไงดีอะป้าโอ้ยมันไหม้ด้วยอะป้า
อุ้ยอุ้ย
อืมมันไหม้ละ
อ่ะแคมูลทำไงดีอะ
มันแล้วมันไม่เห็นจะเป็นแม่ว่าใส่อันนี้เยอะเกินไปป่ะ
อะไรนะ
ไอไอ
เบกกิ้งโซดา
ไอผงเออเบกกิ้งโซดา
ไม่ใช่เลยแคมูลมันไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่อ๋อรู้แล้วมันต้องใส่เบกกิ้งโซดาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะนี้มันไหม้เกินไปแล้วหรือเปล่าคะมันต้อง
มันไหม้ ไม่ใช่มันไหม้ไปแล้วเอาที่กดมาเร็วที่กดมาเร็ว
ที่กดอีกเหรอ
ที่กดเร็วที่กดที่มันเป็นดอกไม้อะดาว
ยังจะเอาอีกเหรอ
แคมูลไม่ต้องแล้วมันไม่ได้หรอกค่ะ
ก็ได้
ลอง
นี่ไงเอามาเร็วเอามากด
แคมูลมันบางมากมันต้องอันนี้กว่านี้เยอะมากมันบางมาก
เออไม่เป็นไรทำดูเร็วๆเอามาอีกที่กดมีอีกอันนึงอุ้ยร้อนจีเลยปิดเตาก่อนสิ เออไม่ใช่ตรงนั้นใช้ไม่ได้ตรงนี้อ่ะ
แคมูลยังจะลองอยู่เหรอคะ
ได้แคมูล
ไม่ได้แล้วแคมุนต้องถือไว้อันนี้มันหนาไอ้
ไอ้ไอ้นี่มันจะพังไหมอ่ะ
อันนี้มันบางมากแล้วค่ะ
ไม่เสียชื่อเลยแคมุนเลย
ว่า
พังอีกแล้ว
ว่าจะทำพัง
ไม่แล้วไอ้เนี่ยมันจะเสียไหมนี่มันแผ่นรองขนมอบของอีไก่เขาอะ
นี่เราไม่ได้ขอเขา
เดี๋ยวนะ ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็เอานี้ออกอุ้ยตายแล้วมันไม่ออก
ไหนไหนไหนแคมูน
อ๋อไม่ต้องกดล็อกขึ้นมั้ง
ใช่ไม่ต้องกดแล้วเอาขึ้นอ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ทำไงดีมันร้อนมากเอาวางไว้ก่อน
เอาแคมูนเอานั้นไปวางก่อน
นี่นี่ใส่นี่ใส่นี่แคมุนใส่นี่ใส่นี่
อะไรจิวลองดึงนะคะ
เฮ้ยเอาออกไหมเดี๋ยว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 
ว้ายมันแข็งแล้วมันแข็งแล้วมันแข็งแล้วเออมันไม่ทะลุได้มันไม่ทะลุมันไม่ทะลุ
ได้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 
ไม่มันต้องเอาอันนี้ออกก่อน
เออ
ร้อนปะเนี่ย
ร้อนร้อนอย่างมือจับ
เอาออกก่อนเนี่ยเอาเอาไม่ออกทำไงดีอะมันต้องกดแล้วเอาออกเลยเมื่อกี้แม่ดัน
แคมูน
มา
ค้างไว้
ต้องใจกล้า
มาที่โต๊ะก่อนมา
ว่าทำไงดีวะ
เออ โอ๊ยทำไมมันวุ่นวายมากเลยคะเนี่ย
ตั้งสติก่อนเดี๋ยว
มันกลิ่นเหม็นไหมหึงเลยอะ
มันไหม้มากกลิ่นคือไหม้เลยค่ะ
อันนี้อันนี้กดกด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
หมายถึงอันนี้
ขยับไปหน่อยเอาขาลง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งงัดแรงเดี๋ยวมันไอ้นี่
เดี๋ยวอันนี้กดนี้ไว้แล้วดึงออกมาพยายามดึง
เออเออแค่นี้ก็แตกละ
เอ้ยพอได้พอได้
แต่ไม่ได้แตกข้างใน แตกข้างนอก แตกข้างนอกตายไหม
ไม่ตายค่ะ
แตกแตกเฉพาะข้างในเหรอ แล้วอันนี้เอาขึ้นยังไงอะ
อ่า จะแตกแล้วแค่มูนเสียงมันจะแตกเลยแคมูนโดนฆ่าแล้วนี่มันแตกแล้วเห็นไหมคะ
เฮ้ย นิดเดียวนิดเดียวถือว่ายังไม่แตก
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนฆ่าแล้ว มันมันต้องจึ๊กแล้วแล้วนี่เลยอ่ะเนาะ
จริงๆอ่ะตรงนี้ก็ใช้ได้ดิขโมนนะ
มันต้องแบบปื้อแล้วก็ปึ๊ดออกเลย
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เสียดายค่ะ
มันไม่ทันแล้วเนี่ยมันแข็งไปหมดแล้วมันตื่นเต้นมาก
อันนี้แตกแล้วแตกแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญนะ คือไอเนี่ยมันมี
อืม
ไอเมื่อกี้จะพูดว่าอะไร อ๋อ ไอไอเนี่ยมันมีแค่นี้ ไอตัวปั๊มอะหมดละ
อ๋อ
เอาเย็นแล้วเหรอ
เย็นละ
อ่ะ
อ้าว
ออกมาอย่างนี้เลย
ตาย
เย้ชนะ เพราะว่าสามารถเอาออกมาได้โดยไม่แตก
เอ้ยไม่ได้สิคะแคมูน
อ่า เดี๋ยวมีสองอันเราแข่งกันสองอันนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
มาเราลองขูด
อันนี้ถือว่าไม่ได้แข่งดันออกมานะ
ลองกินไหม
ลองกินดูมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ มันน่าจะต้องเย็นเย็น
อุ้ย
เออตาย
ตาย
ตายปังลองชิมดู
ชิมเลยนะคะ อือหือ มันคืออะไรอ่ะ ขมอ่ะ
โหมันไหม
ขมปีเลยอ่ะ
เอาไปไฟแรงไป
สงสัยไฟแรงไปเพราะว่าเขาเน้นมากเลยว่าต้องไฟอ่อนไฟอ่อนให้อดทนอดทน
มีหน้าล่ะ เออหนูก็ว่า
ต้องไฟอ่อน อดทน
เราไม่อดทนหรอ
เราบอกแล้วว่าต้องสีต้องสีปั๊บบอกหกเจ็ดแปดไปเลยเนี่ย เนี่ยกลิ่นไหม้หึงบ้านแล้วสีมันก็ไหม้อ่ะ
ไม่มาก ไม่เป็นไรมาขูดกันก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกินอีตรงตรงอ่อนๆนี้นะเผื่อจะได้ อืมได้พิมพ์นี่กินตรงนี้กินตรงนี้
ไหนไหน
มันจะเหมือนแบบคาราเมลกรอบๆอ่ะเหมือนคล้ายๆเมอแรง
เออเหมือนแมลง
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงคล้ายเมอแรง
อืม
แค่น้ำตาลใส่เบกกิ้งนี่นะ
เฮ้ยอร่อย อืมอร่อยเลยมันจะ
อร่อยเลยเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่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 ตรงปลายๆเนี่ยขมมากเลย
ฟูๆกรอบๆเหมือน ขมคือมันมีความไหม้อยู่ไงเพราะฉะนั้นแต่ตรงไหนที่ไม่ไหม้อ่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ไหม้ต้องอร่อยแน่เลย
ทำใหม่ไหม คราวนี้ค่อยๆใจเย็นๆ
เอากระทะที่ไหนอ่ะ
คือกระทะเราเละไปแล้วค่ะ
เอารีบล้างก่อนที่มันจะ
ใครจะล้างอ่ะ ไปเรียก <laughs> เดี๋ยวเรามาแข่งกันแคะก่อนไม่เป็นไรยังไม่ทำใหม่นะ เพราะว่ามันถ้าทำใหม่มันอีกนานเลยเพราะว่า
ดึงได้ออกก่อนนะคะ
ไม่ต้องดึงหรอกถือไว้อย่างนี้ เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ คือล้างนานอ่ะ เพราะว่าแช่ไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องล้างอีกนะทีนี้ไอ้อันเนี้ย
มันขี้เกียจ
โห เดี๋ยวนะ
ใครจะเอาไหนอะคะเชิญ
ใครเอาอันไหนอ่ะ
โห
มันมีสองอันอ่ะ
อันนี้ต้องง่ายกว่า
เอายิงฉุบเรื่องเลยค่ะ
ไปอิงชุบแล้วกันป้า
อย่ายิงอย่าไปก็อย่ายิงชุบ
อ่ะพิมพ์ชนะ พิมพ์เลือก
เอาแค่มันอยากได้อันไหนเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
อะไร
เอาไม่เอาหนูเอาอันนี้เอาอันนี้
แคมุนอยากได้อันไหนหนูเอาอันนี้
อันหนูเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
ให้หนูเลือกเลย
อันหนูเอาอันนี้ค่ะ
หนูอันนี้นะเอาหมุน
อ่านี่ไงมีถาดหนึ่งอ่ะ
อ่ะอ่ะหนูแม่เอาไหนอ่ะแม่เอาอันนี้เหรอ
ไม่เอาอันนี้ค่ะ
อ่ะ
มา
แล้วเดี๋ยวมาอ้าวตายแม่เอามาวางมันก็หักแล้วเนี่ยอ้าวแม่เหลือแค่นี้ก็หลุดแล้วเนี่ย
อ้าวได้หลุด เหรอคะ
เออ อ่ะ อ่ะพิมพ์ก่อนเลยอ้าว
อันนี้เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
ห้ามแตกนะ คือมันจะเนาะ
เฮ้ยเออมันง่ายมันง่ายกว่าที่คิด
เพราะว่าแม่จิ้มไว้นานไง
ทำไมในหนังมันดูยากจังเลยคะ
แม่จิ้มไว้นานไง มันก็เลยอ้าวสำเร็จ
เย้ สำเร็จแล้วเอ้ามันง่ายกว่าในหนังเยอะมากเลยที่เคยดูที่ตัดตัดมาใช่
ไม่เป็นเพราะว่ามันจิ้มไว้นานไง อันนั้น
เออในหนังนี่ตายกันเพียบเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ อืม
อืม
แม่ นี่ อีกนิดนึง ของแม่กึกมันก็ออกแล้วเนี่ย
แค่จิ้มมันก็ออกมาเป็นรูปสวยงามแล้ว
นี่ไง ออกละ
ง่ายมาก
ไม่มีใครตายเลย เพราะว่าคือจิ้มเอาไว้นาน
เออ ใช่มันก็เลยฟุ้งออกไปเยอะเลย
จริงๆอะที่เราเห็นเขาทำคือ พอเขาราดลงไปปุ๊บเขาก็ปั๊มจึ๊กแล้วออกเลย
ก็ต้องปั๊มปื๊บออกเลย
เมื่อกี้เราข่าวไว้เราเรามัวแต่ตกใจว่ามันไหม้
ตกใจ
มันพอง มันไหม้อย่างงี้ไง
ตกใจมากก็เลยไอ้นี่
ถือว่าสำเร็จไหมอะ
สำเร็จเย
ถือว่าสำเร็จเย้
อ่ะกิน
้ เข้ารอบต่อไปค่ะ
เข้ารอบต่อไปเดี๋ยวลองกินลองกิน
เข้ารอบต่อไปเกมต่อไปเป็นเกมอะไรคะ
อุ้ย เมื่อกี้มันเข้าปากแล้วมันกระเด็นหายไปไหนเลยอะป๊า
อ่ะไม่ไหวมันขมขม
ขมเหรอ
อ่ะขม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 
กระเด็นไปไหนอะชิมนะคะ
ถ้าไปเกาหลีอีกถ้าไปเกาหลีอีกจะซื้อกินไหมเนี่ย
อืม ขม
ซื้อแน่นอนค่ะ
นี่ไง เนื้อมันจะเป็นอย่างงี้ คือถ้าไปนะซื้อแน่นอน
แต่มันกรอบ
เพราะว่าพอเห็นปุ๊บ นี่ไงที่เห็นคุณลุงนั่งทำอยู่ข้างทางแล้วเราก็บอกป๊าเขาทำอะไรอ่ะ อืม ไม่รู้มาเอาไม่กินไหมลองชิมไหมไม่เอา
ถ้ามันเห็นที่เมืองไหนที่ไหนอ่ะเห็นบ่อยเหรอเห็นที่เดียว
เออ ตามข้างทางแบบไปเดินตลาดนู้นตลาดนี้อ่ะ ตลาดนู้นตลาดนี้ เหมือนกับตรงที่เราไปซื้อพวกอะไรทอดๆกินข้างทางก็มีคนมานั่งทำเป็นคุณป้าคุณลุงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบอิกนอไปไง
จริงเหรอคะ
วันหลังถ้าไปเกาหลีนะจะไปลองชิมอันนี้ให้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะก็บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
อ้าวเลยไม่มีใครโดนลงโทษเนาะ
เออไม่มีใครจะรู้เลย